การการเมืองขึ้น
ครับ
ในสำนักงานอัยการสูงสุด เรื่องที่ไม่ควรจะปรากฏมันก็ปรากฏขึ้นเรื่องที่ควรจะปรากฏมันก็ไม่ปรากฏนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย อัยการ ได้ออกคำแถลงการวันนั้นพี่น้องประชาชนก็คงได้ฟังกันโดยทั่วไปว่า อัยการได้สรุปข้อเท็จจริงตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับตามที่รัฐธรรมนูญ
ครับ ครับวันที่ 7 ครับ
คือตามประมวลกฎตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 เนี่ย เมื่อมีผู้ไปร้องกล่าวหาต่ออัยการ ว่ามีการกระทำกรรมชั่ว3ชนิดขึ้นในแผ่นดินแล้วเนี่ย
ครับ
ชั่วที่1ก็คือว่า ล้มล้างรัฐธรรมนูญ ชั่วที่2ก็คือล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ชั่วที่3ก็คือ การแสวงหาอำนาจโดยไม่ใช่วิถีทางแห่งรัฐธรรมนูญ
ครับ
เมื่อมีการกล่าวหาว่าบุคคลใดคณะใดพรรคการเมืองใดได้ก่อกรรมทำชั่ว3ประการนี้1ใน3ประการหรือทั้ง3ประการก็ตามเถอะ
ครับ
ก็ให้ไปร้องต่ออัยการ เมื่อร้องต่ออัยการแล้วรัฐธรรมนูญมาตรา 68 บัญญัติว่าให้อัยการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นอัยการไม่มีทางอื่นที่จะไม่ส่งลาศาลรัฐธรรมนูญ และหน้าที่ของอัยการนั้นมีหน้าที่เพียงสอบข้อเท็จจริง
ครับ
อาจารย์ได้เลิกทราบไหมครับว่าคณะบุคคลเนี่ยเขาได้ไปร้องกล่าวหาว่ามีการกระทำกรรมชั่ว3ประการนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
เขาไปยื่นคำร้องต่อศาลและต่ออัยการเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภา
ครับ
คือต้นปีนะครับ ปรากฏว่านับตั้งแต่วันที่ไปยื่นร้องเรียนแล้วเนี่ยเนื่องจากข้อกล่าวหานี่มันฉกรรจ์ร้ายแรงซึ่งจะต้องมีหน้าที่ต้องดำเนินการโดยรีบด่วนนะครับ
ครับ
อัยการไม่ปรากฏว่าอัยการได้เรียกผู้ร้องแต่ละคน ไปสอบข้อเท็จจริงเลยแม้แต่คนเดียว
ครับ
ไม่ปรากฏได้ตรวจสอบพยานหลักฐานอะไรทั้งนั้นแช่นิ่งไว้ ต่อเมื่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
สั่งมีคำสั่งรับ
ครับ
คำร้องที่คณะบุคคลไปยื่นคำร้องต่อศาลว่ามีการกระทำกรรมชั่ว3ประการนี้
ครับ
พอศาลรับเท่านั้นแหละครับ2วันรีบประชุมออกมานั่งแถลงกันหน้าสลอนเลย
ครับวันที่7มิถุนายน
และที่เขาแถลงนั้นน่ะ
ครับ
ใช้ถ้อยคำที่พี่น้องประชาชนจำนวนมากอาจจะไม่เข้าใจ หรือมันก็ใช้ภาษากฎหมายฟังแล้วงง
ครับ
ผมอยากจะมาสรุปให้ฟังว่าที่เขาแถลงกันอย่างนั้นน่ะ ผมบอกพี่น้องตามตรงนะ
ครับ
วันนั้นผมนั่งฟังคำแถลงอยู่
ครับ
พอขึ้นนะโมเท่านั้นแหละผมก็รู้แล้วลงด้วยบังสกุลแน่แบบนี้
ครับ
ผมนั่งเขียนเตรียมเรื่องว่า
ครับ
ถ้าเป็นไปอย่างที่ผมคาดคะเนแล้วจะออกมายังไง
ครับ
ถ้าแทงหวยก็ถูกเลย
ครับ
ในชีวิตนี้ไม่เคยถูกหวยแต่กะอย่างเรื่องอย่างนี้แล้วแม่นยำยังกระตาเห็น
ครับ
ออกมาดังคิดดังคาดเลยครับ เขารับเรื่องมาแล้วที่เขาแถลงนั้นนะครับปรากฏชัดเจนพี่น้องประชาชนไปตรวจดูได้ ว่าไม่ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้ร้องเลยแม้แต่คนเดียว ไม่ปรากฏได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานบุคคลใดๆเลย
ครับ
นั่นหมายความว่าทุกเดือนหลายกี่เดือนที่เก็บเรื่องไว้นี่นะไม่ได้ทำอะไร
ครับ
เพียง2วันหลังศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องมาเนี่ยก็หยิบขึ้นมาว่าเลย ที่พูดทั้งหมดนั้นน่ะมาจากพื้นฐานอะไร มาจากพื้นฐานคำร้อง ที่เขาไปร้องกล่าวหาอย่างที่หนึ่งอันที่สองก็คือ ญัตติแก้รัฐธรรมนูญที่เขาแนบคำร้องไป
ครับ
อาศัยจากหลักฐานสองชิ้นนี้แหละมาสรุปข้อเท็จจริง และมาแถลงกันนะครับ ที่เขาแถลงนั้นมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือแถลงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
ซึ่งแม้หลักฐานเพียงเท่านั้นผมได้บอกพี่น้องประชาชนแล้วนะครับว่าเพียงพอ
ครับ
เอาละก็เพียงพอเขาแถลงว่า มีการมาร้องกล่าวหา
ครับ
ว่ามี รัฐบาลก็ดีพรรครัฐบาลก็ดีพรรคร่วมรัฐบาลก็ดีคณะบุคคลก็ดีได้กระทำกรรมชั่ว3อย่างที่ผมกล่าวเรียนเมื่อสักครู่นี้แหละ
ครับ6คำร้องครับ
ครับมีการยื่นคำร้องอย่างนี้
ครับ
แล้วเขาก็กล่าวถึง การแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
เขาก็แก้กล่าวถึงว่ามีการยื่นญัตติขอแก้รัฐธรรมนูญจริง
ครับ
แล้วเขาก็สรุปว่าที่ขอแก้รัฐธรรมนูญนั้นแหละ เป็นการแก้วิธีแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผมได้พูดมาตลอดนี่นะครับ
ครับ
โดยให้มีการตั้งคณะบุคคลขึ้นมาคณะหนึ่งที่เราเรียกกันว่าสสลนี่แหละยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วก็ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับ 2550 เสีย
ครับ
นี่ข้อเท็จจริงที่เขาสรุปมาควรจะอยู่แค่นั้น
ครับ
ควรจะสรุปอย่างนี้แล้วรีบส่งศาลรัฐธรรมนูญไปถ้าคุณไม่มีปัญญาจะสอบคนอื่นหรือไม่คิดว่าจะสอบคนอื่นเห็นว่าหลักฐานพอเพียงแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในทางกฎหมายวันนี้ต้องถือว่าอัยการได้ตรวจสอบแล้วเห็นว่าเพียงคำร้อง และ หลักฐานที่มีการยื่นแก้รัฐธรรมนูญนั้นข้อเท็จจริงพอฟังแล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ครับ
อัยการมีหน้าที่ต้องส่งผลสรุปนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 แต่อัยการไม่ทำ
ครับ
กลับไปทำเรื่องที่เขาไม่ให้ทำก็คือไปวินิจฉัยปัญหากฎหมายวินิจฉัยรัฐธรรมนูญ
ครับ
ทำตัวเป็นศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยว่า
ครับ
ข้อแรกวินิจฉัยว่ายังไงข้อแรกวินิจฉัยว่าการยื่น แก้รัฐธรรมนูญเพื่อตั้งคณะบุคคลขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่และ
สสลครับ
เลิกรัฐธรรมนูญเก่าเนี่ย เป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่จะทำได้การวินิจฉัยรัฐธรรมนูญแบบนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่อัยการเลยคุณไม่มีสิทธิ์วินิจฉัย
ครับ
รัฐธรรมนูญไม่ให้อำนาจคุณวินิจฉัยเพราะตอนร่างรัฐธรรมนูญ50นะเขารู้อยู่แล้วว่าอัยการบางกลุ่มบางคณะเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรเขาไม่ไว้ใจว่าคุณและดูสิครับคดีทุจริตทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ใครสั่งไม่ฟ้องใครสั่งขวางกตสใครสั่งขวางปปช
อัยการทั้งสิ้น ครับ
นะครับและเรื่องที่บางเรื่องที่เขาที่สั่งขวางนั้นเขาฟ้องเองติดคุกติดตารางเห็นไหมครับ แล้วยันหน้าไม่อายนั่งมันอยู่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาไม่ได้ให้อำนาจอัยการที่จะออกความเห็น กลับไปตีความรัฐธรรมนูญ
ครับ
การวินิจฉัยตีความรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งในสี่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมได้กล่าวเรียนพี่น้องเมื่อวันอังคารแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญนี้4ประการ
ครับ
หนึ่งก็คือปรับบทกฎหมายเขาเรียกปัญหาหารือบท
ครับ
เรื่องที่ร้องอันนี้ต้องด้วยรัฐธรรมนูญมาตราใดนี่เป็นอำนาจศาลคนอื่นไม่เกี่ยวอย่าเสือก
ครับ ครับ
อันที่สอง ในการที่จะแปลความรัฐธรรมนูญหรือตีความรัฐธรรมนูญหรือวินิจฉัยรัฐธรรมนูญว่าที่บัญญัติไว้อย่างนี้มีความหมายอย่างไร เนี่ยอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่อัยการนะครับเขาไม่ได้ให้อำนาจคุณ
ครับ
อันที่สามก็คือ การตีความหรือ วินิจฉัยในเรื่องที่รัฐธรรมนูญไม่มีบัญญัติไว้
ครับ
เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะเขียนกฎหมายครอบคลุมทุกกรณีก็รัฐธรรมนูญก็ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยว่าในกรณีที่รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้หรือมีช่องว่างในรัฐธรรมนูญนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าอย่างไร
ครับ
วินิจฉัยอย่างใดแล้วคำวินิจฉัยนั้นมีผลเหมือนรัฐธรรมนูญเลย
ครับอืมครับ
อันที่สี่ก็คืออำนาจในการวินิจฉัยและมีผลผูกพันไปยังคดียังบุคคลต่างๆองค์กรต่างๆและผูกพันต่างๆดังเช่นที่พลเอกธรรมรักษ์ถูกจำคุกนั่นแหละนั่นแหละตัวอย่าง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอำนาจในการแปลความรัฐธรรมนูญตีความรัฐธรรมนูญนี้เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญการที่อัยการไม่มีหน้าที่และมาตีความเนี่ยอาจารย์ได้เรียกว่ายังไง
ครับ ทำหน้าที่โดยไม่ชอบปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบครับ
นี่แหละครับอัยการมีความเสี่ยงที่จะติดตารางได้นะครับ
ครับ ครับ
ผมเป็นห่วงว่า ถ้าผู้ร้อง เขาไปยื่นฟ้องเองนะต่อศาลอาญาเขาไม่แจ้งตำรวจไม่แจ้งปปชละเพราะเขาเห็นว่าช้าไม่ทันใจละเขาไปฟ้องคดีเองได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไปฟ้องศาลอาญา ว่าอัยการสูงสุดเนี่ยกระทำการหน้าที่โดยไม่ชอบรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้หน้าที่วินิจฉัยปัญหารัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยว่าการกระทำตามนี้
ครับ
เป็นการไม่เป็นการชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่เขาที่เขาร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไม่ได้ร้องให้อัยการวินิจฉัย
ครับ
ที่สำคัญอาจารย์ได้เลิก รัฐธรรมนูญได้บัญญัติชัดเจนว่า เรื่องราวต่างๆที่องค์กรหรือบุคคลต่างๆจะร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในกรณีที่ให้ร้องผ่านองค์กรต่างๆเนี่ยมีหลายมาตรา
ครับ
มีหลายกรณี บางกรณีจำแนกได้เป็น2กรณีนะครับ
ครับ
กรณีแรกเนี่ยเมื่อร้องต่อองค์กรเหล่านั้นแล้ว องค์กรเหล่านั้นต้องตรวจสอบไต่สวน หรือดำเนินการใดๆตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติแล้วให้เสนอความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญนั่นรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดนะครับกรณีใดบ้างที่ให้เสนอความเห็นรัฐธรรมนูญจะเขียนไว้ได้ไว้ชัด
ครับ
กรณีที่สอง เมื่อมีการร้องเรียนกล่าวหา ก็ให้มีการตรวจสอบมีการไต่สวนมีการอะไรสารพัดอะแล้วส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเลย กรณีที่สองนี้รัฐธรรมนูญไม่อนุญาตไม่ได้ให้อำนาจที่จะเสือกออกความเห็นอะไรได้
ครับ
กรณีเล่าเรื่องที่เขากล่าวหากันอยู่นี้ตามมาตรา 68 นั้น รัฐธรรมนูญเขียนชัดครับว่าไม่ได้ให้อำนาจอัยการที่จะออกความเห็น อัยการมีหน้าที่เพียงตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญการที่มาออกความเห็นนั้นจึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมีความรับผิดทางอาญา2สถาน
ครับ
สถานหนึ่งก็คือมาตรา 157 นี้แน่นอนเป็นยาดำ
ครับ ครับ
มาตราที่2ในฐานะเป็นอัยการเนี่ยมีโทษฉกรรจ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นให้สังวรกันไว้
ครับ
ผมห่วงหรือวิตกว่า จะมีคนที่ไม่ยอมทนให้อัยการทำอย่างนี้ต่อไปแล้วจะไปดำเนินคดีอาญา พระนางกิมินาเทวีเข้าเวรอยู่นะครับสงกรานต์เนี่ยไอ้ขุนนางตรงกังฉินเนี่ยจะติดคุกติดตารางวันนี้ก็เห็นมาโดยลำดับแล้วไม่ใช่เลยครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นคือวินิจฉัยอัยการเนี่ยทำข้อแรกคือไปวินิจฉัยไปแปลตีความรัฐธรรมนูญว่าการกระทำอย่างนี้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ข้อกฎหมายครับ ครับ
ซึ่งไม่ใช่หน้าที่อัยการแต่เป็นหน้าที่ของศาล
ครับ
เขาอัยการเข้าไปดำเนินการประการที่สองคือเขาบอกว่าเมื่อเห็นว่าไม่มีเม
เมื่อเห็นว่า
ื่อการกระทำนี้ไม่ผิดรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
โดยอ้างกฎหมายอัยการและประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
เนี่ยครับที่พี่น้องสงสัยมากครับ
นี่แหละครับที่พี่น้องประชาชนสงสัยก็เพราะอะไร อัยการอ้างนั้นน่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ
ครับ
คุณไปหลอกเด็กเลี้ยงควาย
<laughs>
ไปหลอกเด็กนักเรียนกฎหมายปีหนึ่งนั่น
ครับ
ในบ้านเมืองนี้แผ่นดินนี้มีผู้รู้มากมาย ที่อ้างนั้นไม่ผิดหรอกถูก
ครับ
แต่นั่นเป็นคดีอาญาครับ ถูกเพราะอะไรเพราะประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายอัยการเนี่ย บัญญัติชัดเจน ว่าบรรดาคดีอาญาทั้งหลาย ที่พนักงานสอบสวนได้เสนอความเห็นสั่งฟ้องไปที่อัยการแล้วเนี่ยให้อัยการตรวจสำนวน และพิจารณาว่าคดี มีเหตุผลมีข้อจริงพอที่จะฟ้องคดีต่อศาลหรือไม่ ถ้าเห็นว่าคดีมีหลักฐานพยานหลักฐานมีมูลสั่งฟ้องได้ก็ให้มีคำสั่งฟ้อง
ครับ
แล้วให้เอาตัวผู้ต้องหาไปฟ้องต่อศาลนี่เขาบัญญัติไว้ชัดเจน
ครับ
และบัญญัติต่อไปว่าในกรณีที่เห็นว่าไม่มีว่าข้อเท็จจริงไม่พอที่จะ สั่งฟ้อง อัยการก็มีอำนาจสองสถานหนึ่งสั่งให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จสอบสวนเพิ่มเติม
เพิ่มเติม ครับ
ก็ต้องส่งไปพนักงานสอบสวนหรือกรณีที่สองถ้าเห็นว่าได้สอบสวนมาบริบูรณ์แล้วสิ้นกระแสความแล้วอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง
ครับ
เมื่อสั่งไม่ฟ้องเพราะเห็นว่าไม่ผิดนี่นะครับก็ต้องส่งเรื่องกลับไปทางตำรวจตำรวจก็นำไปเสนออธิบดีตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะโต้แย้งหรือไม่ครับ
ว่าโต้แย้งหรือไม่
ครับ
นั่นเป็นวิธีการในคดีอาญาทั่วไปไม่ใช่กรณีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 นี่ไปหลอกเด็กกฎหมายปีหนึ่ง
ครับ
ได้แต่นายไพศาลนั่งฟังนะโมปั๊บเนี่ยรู้แล้วเดี๋ยวออกมาทางนี้แน่นอน
ครับ
ถ้าไปดักตีหัวนี่ไม่มีผิดเลย
ไม่
ถูกเลยถูกช่องเลย
อันนี้คนที่
ออกมาอย่างว่าเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอัยการที่ดำเนินการนะครับหนึ่งไปวินิจฉัยรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ไม่ชอบด้วยหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่ไม่ส่งเรื่องต่อยังศาลรัฐธรรมนูญเพราะเห็นว่าไม่ผิดเนี่ยก็ผิดต่อรัฐธรรมนูญอีกขัดรัฐธรรมนูญอีก
ครับ ครับ
ถ้าหากองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่มีประสิทธิภาพนะครับผมเชื่อว่าต้องถูกถอดถอนแน่แบบนี้
ครับ
เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร
นั่นคือวัตถุประสงค์ที่
ก็เพื่อให้สมคล้อยกับการกล่าวหาว่าศาลรัฐธรรมนูญ
แรก
ไม่มีอำนาจสั่ง
ครับ
ให้ชะลอ หนึ่งว่าไม่มีอำนาจรับ สองไม่มีอำนาจที่จะสั่งให้สภาหยุดการพิจารณาลงวาระที่สาม
ครับ ครับ
อ้างเหตุผลกันมาเยอะแยะเลยเป็นเอา นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเลิงโลกีที่มันชอบเปิดในเวลาหลังเที่ยงคืนอะไรพวกเนี้ย
กฎหมาย ครับ ครับ
มันไม่ได้เป็นมหาลัยตามกฎหมายนะมันตั้งกัน
ครับ ตั้งกันเองครับ
แล้วมหาลัยเนี่ยแปลกนะไอ้ครูบาอาจารย์ที่เนี่ยที่มันอ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์มันเป็นครัวทั้งสิ้นนะ
ครับ
ผิดลูกผิดเมียผิดศีลศีลข้อสี่ยังทำไม่ได้เลย
ครัวตา ครับ
เนี่ยก็เป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็เอานักวิชาการเอานักการเมืองเอาคนในรัฐบาลเอามวลชนมาไปหลอกเป่าจนกระทั่งว่าเอามาว่ากันว่าศาลไม่มีอำนาจ
ครับ
ศาลนั้นนะเขามีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณากฎหมายมาทั้งชีวิตเขาไม่โง่เขาไม่พลั้งเผลอเขาไม่ประมาทไม่เลินเล่อหรอกผู้พิพากษาทุกคนนั้นได้รับการอบรมบ่มเพาะพระคัมภีร์ธรรมศาสตร์มาด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
ไม่มีทางหวั่นไหวจากคำพูดเหล่านี้หรอก ผมก็ได้พูดบ้างแล้วนะครับว่าเมื่อมีการไปร้องเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตรา 68 บัญญัติว่า ผู้ที่พบเห็นการกระทำชั่วสามสถานนี้ให้ไปร้องอัยการและ
ครับ
ส่งศาลรัฐธรรมนูญ
ยื่นเรื่องครับ
ยื่นเรื่องเขาก็ไปร้องอัยการแล้วเขาไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ
ศาลได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาแปลความรัฐธรรมนูญมาตรานี้
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยประการแรกเลย คือกระบวนการศาลรัฐธรรมนูญขั้นตอนแรกคือขั้นรับเรื่อง ขั้นที่สองคือขั้นไต่สวนขั้นที่สามคือขั้นพิจารณาวินิจฉัย
ครับ วินิจฉัยสั่งการครับ
นั่นในคดีนะครับ ในระหว่างคดีนี้ศาลก็มีการวินิจฉัยเป็นเรื่องๆได้ที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย
ครับ
ในกระบวนแรกที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องเนี่ยศาลก็ได้ประชุมองค์คณะ ก็พิจารณาวินิจฉัยก่อนว่าเรื่องนี้ จะรับเรื่องได้หรือไม่ได้ ก็ต้องพิจารณาสองประการ ประการแรกคือคนที่มาร้องเนี่ยมันสามารถมาร้องศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ ซึ่งรัฐธรรมนูญบัญญัติอย่างนี้ว่าแปลความว่ายังไง
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ผู้ที่พบเห็นการกระทำชั่วซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ร้ายแรงอันคอขาดบาดตายต่อบ้านเมืองนี่นะครับไปร้องอัยการได้ด้วยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้ด้วย นี่ศาลวินิจฉัยแล้ว
ครับ
คำวินิจฉัยอย่างนี้รัฐธรรมนูญบอกว่าให้เป็นอันเด็ดขาด
ครับ
ไอ้หมูหมากาไก่ทั้งหลายเองออกความเห็นได้เองไม่เห็นด้วยได้แต่ไม่มี
ครับ
ผลลบล้างใดๆและไม่กระทบใดๆต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่เขาวินิจฉัยข้อแรกนะครับเขาแปลตัดสินศาลตัดสินแล้วนะในประเด็นนี้เท่ากับวินิจฉัยแล้วว่า
ครับ
ผู้ร้องสามารถร้องได้ทั้งที่อัยการและที่ศาลรัฐธรรมนูญไอ้คนอื่นที่มาออกความเห็นนั้นผายลมทั้งหมดไม่มีสิทธิ์หรอกครับ